อาคลิปนี้ครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาของสิงโตทอง ประจำมื้อนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด่นที่ ศูนย์ หก เจ็ด สองโต ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ ครับ แล้วสามโต ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก ครับ นี่แนวทางจากสิงโตทองเด้อ เป็นเข่าอยู่เด้ งวดบาง สองสามมือที่ท่าที่ อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วเข่าอยู่ นะครับเนาะ อันนี้เป็นแนวทางจากสิงโตทอง มันเป็นนักพจน์ เอาล่ะ เป็นคนไทยแหละ แต่ว่าเป็นอย่างที่เอิ้นนักพจน์ เพราะว่าเพิ่นมักไปปฏิบัติธรรมในป่าในถ้ำครับ เพิ่นสิเข้าไปแล้วก็ออกมา แต่อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นส่งมา ส่งมาให้บอกเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อเพิ่นโดยตรง เพิ่นส่งมาอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็ตั้งให้เพิ่นว่าเป็นสิงโตทองซะ เพราะว่าเพิ่นอยู่มักในป่า อ่ะนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ